ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนช่างแล้วก็สวัสดี FC นะครับผม วันนี้นะครับ พอดีช่างกบจะพามาซ่อมนะครับ อันนี้สำหรับ เครื่องซักผ้านะครับ จะพามาซ่อมเครื่องซักผ้า นี่เป็นของเครื่องซักผ้าของ ซัมซุงนะครับซัมซุงนะครับผม ก็มีเรียงรายกันมาเยอะเมื่อวานนี้ครับ 3 เครื่อง 4 เครื่อง เป็น รุ่นนี้นะครับ WT15J7 นะครับผมช่างกบก็ได้ทำการถอด นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ปั่นแห้งมันเสียนะครับ มันไม่ปั่นไม่ทำงานแล้ว วิธีการถอดก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็น เรียกว่าเป็นตัวบีบนะครับแล้วก็บีบ ใช้ครีมนะครับ บีบออกดึงออกมาเลยนะครับผม ดึงออกได้นะครับ ไม่ต้องไปตัดสายนะครับ ส่วนตัวนี้ขาน็อตใช้ไขควงสั้น นะครับ อันนี้สำหรับ FC ทำได้นะครับผม FC ทำได้ ไม่ต้องเป็นช่างก็ได้นะครับสำหรับ มีแนวคิดที่อยากจะเป็นช่างนะครับเนี่ย ยางตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่ายางกันน้ำยางเบลโลนะครับผม เป็นซีลกันน้ำนะครับผมก็ต้องเปลี่ยน ดึงออกมาเลยนะครับไอ้ตัวนี้จะใช้กราวแต่ช่างกบจะใช้เป็นแบบเกลียวนะครับ ใช้กราว พอดีกราวหมดนะครับก็ใช้แบบเกลียวนะครับ มาดู ถังของซัมซุงนะครับ ถังของซัมซุงนะครับ มันจะเป็นแบบ ตัวนี้จะเป็นประมาณ14 มิลนะครับ14 มิล ตัวนี้14 มิลนะครับผม ส่วนมากแกนของถังเครื่องซักผ้าซัมซุง มันจะเป็น แกนเหล็กนะครับ พอแกนเหล็กปุ๊บมันจะเป็นสนิมแบบนี้นะครับ เป็นสนิมแบบนี้นะซูมไปนี่แหละ เป็นสนิมแบบนี้นะครับ เราจะใส่ตัวนี้ตัวเดิมไม่ได้นะครับผม เราจะใส่ตัวเดิมตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตามด เวลาเราใส่แกนเดิม14 มิลนะ ของมัน14 มิลนะครับผม มันจะน้ำจะเยิ้มไหลเข้าไปตามซอกไอ้ที่เป็นตามดที่เป็นแบบนี้ เป็นแบบว่าตามดเป็นแบบไหลเข้าไป แล้วก็ทำให้ ไอ้ตัวมอเตอร์เสียอีกรอบหนึ่งนะครับผมวิธีการทำเดี๋ยวจะโอเคครับ อันนี้นะครับจะเป็น มันจะมี14 มิล14 มิลอย่างตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ อันนี้เผื่อ วันนี้จะ จะบอกขั้นตอนนะครับในการซ่อมนะครับ ซ่อมของเครื่องซักผ้า สำหรับเพื่อนช่างนะครับ ก็น่าจะทำเป็นถ้าเป็นช่างมือเก่าอาจจะ ทำได้หมด แต่มือใหม่อาจจะทำไม่ได้ก็เป็นแนวทางให้ช่างมือ ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ FC ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็น ซ่อมเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้านี่คือพูดง่าย ๆนะครับ ถ้าไม่เป็นช่างแบบอยากรู้อยากเรียนรู้ในเรื่อง แนวช่างเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องซักผ้า หรือว่าซ่อมที่บ้านตัวเองนะครับ ก็ทำได้นะครับคลิปนี้ทำได้นะครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหานะครับผม ตัวนี้ 16 มิล เขาเรียก 16 มิลนะครับ ตัวนี้ 16 มิลนะครับ จะใส่ตัวนี้ไม่ได้ มันหลวมนะครับ อันนี้เป็น 14 ของมันนะครับผม เป็นของมันเลยนะครับอันนี้ 14 จะใส่ได้พอดีนะครับ แต่ว่าเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บ <coughs> ฟิตเลย ใส่เข้าไปปุ๊บ มันฟิตพอดีนะครับ มันก็ฟิตพอดีอยู่ครับ แต่ว่าน้ำมันจะ นานๆไปเรื่อยๆนะครับ คือมันไม่ใช่ว่า 2-3 วัน พอนานๆเข้าไอ้น้ำมันจะซึมเข้าตามไอ้ที่มันเป็นรอย ตัวนี้ช่างกบได้ ใช้ อะไรอะ กระดาษทรายขัดแล้วนะครับ แล้วก็ล้างขัด จริงๆมันเป็นสนิมเยอะมาก นะครับนี่มันจะเป็นตามดเป็น อะไรอ่ะ เป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรไม่รู้ เป็นรูๆ มันเป็นสนิมนะ นี่แหละน้ำจะซึมเข้าตรงนี้ มันจะไม่เรียบ จะให้มันเรียบที่สุด วิธีแก้ปัญหาในเครื่องซัมซุงนะครับ LG จะไม่ค่อยเป็น จะไม่เป็นเพราะว่า LG มันเป็นแกนสแตนเลสนะครับ เป็นแกนสแตนเลสนะครับผม LG เป็นแกนสแตนเลสเลยไม่ค่อยเป็น แค่ขัด สนิมมันก็เป็นนิดเดียวนะครับ เวลามันจับกับไอ้ทองเหลืองตรงนี้ นี่เรียกทองเหลืองนี่ครับ มันจะเป็นสนิมนิดหน่อย เราขัดออกมามันก็เงาแล้วครับ แต่ว่าไอ้ตัวถังของซัมซุงมันจะเป็น เหล็กนะครับ เวลาจับสนิมมันจะเป็นสนิมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะบัด วิธีแก้ไขนะครับ ไม่ให้มันใช้งานได้นาน เราก็ อาจจะเปลี่ยนแกนตัวนี้ แต่ว่าวิธีเปลี่ยนแกนตัวนี้มันยากนะครับ มันต้องมีตัวดูด ช่างกบก็เคยถอดแล้ว บางทีเป็นสนิมมันถอดยากนะครับ ยากตรงไหนยากตรงที่ถอด มันก็มีเครื่องมือถอดอยู่ อย่างที่สองตรงนี้ก็เอาออกยากนี่มันจะมีรูตรงนี้ใช่ไหมล่ะ <coughs> เป็นรูตรงนี้นี่สำหรับตอกสลักออก ตอกออกแล้วตัวนี้ก็ดึงถอดออกมาไม่ได้เป็นเกลียวนะครับ ดึงออกมาเลย แค่มันเป็นสลักตัวนี้ล็อก แต่ช่างกบมีวิธีแก้ก็คือง่าย ๆนะครับ ใช้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับช่างกบจะใช้ปอก ร้านไพศาลมีขายนะครับผม50 บาท หรือตามเพจต่างๆนะครับ ไอ้ตัวนี้ยางตัวนี้ก็แล้วแต่ร้านถ้าร้านช่างกบซื้อมาไพศาลมัน ตกละตัวละ60 บาทนะครับตัวละ60 บาทนะครับ ใน Lazada ก็รวมส่ง ถ้าส่งแล้ว ค่าส่งเขาจะอยู่ประมาณ50 บาทนะครับก็เป็น100พอดีซื้อแถวบ้านเลยก็ได้บางร้านก็120นะครับไอ้ยางพวกนี้ ราคา14กับ16อันนี้16มิล16มิลบ้านช่างกบก็ราคาเท่ากันกับ14ช่างกบซื้อตัวนี้มาไม่ต้องไปถอดแกนตัวนี้นะครับ สวมเลยนะครับผม <coughs> สวมแบบนี้ นะครับร้านไพศาล50 บาท นะครับผมสวมแบบนี้ก็เป็นสแตนเลสเลยแล้วก็ ต่อไปไม่ได้ใส่แกน14มิลนะครับใส่แกน16ตัวนี้16มิลตัวนี้ลงไปเลยนะครับ จะพอดีนะครับผมใส่เป็นของ LG LG จะเป็น16หมดนะครับ LG 16หมดถ้าเป็นซัมซุงจะเป็น14มิล นี่ ฟิตมาก <laughs> ฟิตเลยนะครับผม วิธีการใส่ก็ฝั่งนี้เอาขึ้นนะครับที่เขาลบตรงมุมตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ลบข้างๆอ่ะก็ใส่ข้างล่างนี่ครับเวลามันใส่มันจะได้ อย่างนี้ครับสวมลงง่าย นี่ครับ มันจะได้ไม่ปลิ้น ไอ้ตัวนี้มันไม่ปลิ้นออก จะมีสปริงตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องทากาวนะครับ ขัดตรงนี้ให้สะอาดอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทากาว เดี๋ยวช่างกบจะทากาว ซีเมนต์เหล็กเหมือนเดิมนะครับมีคลิปหนึ่งที่ทางช่างกบ ทำให้ดูอยู่ แต่ว่าไอ้นี้ FC ก็ทำได้นะครับทำได้หมด วิธีการถอดมอเตอร์ก็หา ไอ้ตัวเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ เป็นไขควงสั้นไขควงกระปุกขันน็อตออกมานะครับ น็อต3ตัวนะครับ ทากาวเดี๋ยวช่างกบทากาวแล้วสวมก่อนนะครับทาให้หมดเต็มนี่เลยนะครับ กาวซีเมนต์เหล็กผสมทาให้เต็มนี่แล้วก็สวมแป๊บหนึ่งนะครับ ทากาวนะครับ <coughs> ก็ นั่นแหละผสมกัน ผสมกันแบบนี้นะครับ ให้เข้ากันแล้วก็ทาเลย เยอะๆหน่อยนะครับ จะได้แน่น อันนี้2 ตัน สบายครับ อันนี้รู้สึกจะน้อยมาก น้อยไปมั้ง ทาแปะๆไว้อย่างนี้ น้อยไปเดี๋ยวทำอีกนะครับให้เยอะๆเลยนะครับ เยอะแล้วก็สวมลงมา เรียบร้อยนะครับ <coughs> ทาให้เต็มเลยแล้วก็สวมเลยครับผม สวมเข้าไปนะครับ ก็พอดีนะครับมันจะลงมาข้างล่างเนี่ย เพื่อที่จะได้ให้มัน แน่นได้อีกแล้วก็ ทำให้แน่นข้างบนนี้ก็ทาอีก ให้มันลง ไอตัวอย่างนี้เราขูดออกก่อนนะครับ มันจะได้ลงไปง่าย ตัวอย่างนี้ ครับ ถ้ามันโดนสแตนเลสเราก็ขูดออกมันจะได้ลงกับยางง่ายครับจะได้ไม่ ติด ใส่เดี๋ยวค่อย พอเรามันเริ่มแห้งหน่อยเราก็ขูดตรงนี้ออก นะครับมันเริ่มแห้งเราก็ขูดรอบๆให้มันสวยงามนะครับเพื่อจะได้เอาตัวนี้ลงได้ง่าย นะครับลงเดี๋ยวมันจะ ติดตรงนี้นะครับผมโอเค เราไปเอามอเตอร์ทำมอเตอร์ก่อนนะครับผมตากแดดให้แห้งนะครับ น่าจะประมาณ5 นาทีนะครับผม ตัวนี้นะครับ
ไม่ดอกเขามีหน้า
ตัวเบรกนี่ครับเขาเรียกว่าชุดเบรกมันนะครับแล้วก็มี แกนตัวนี้นะครับแกน บ้านกบเรียกแถวบ้านกบเรียกว่าวินนะครับ ตัวนี้เราก็เอาออกนะครับผม ก็ชุดเบรกนะครับแล้วก็ <coughs> มันจะมี3ตัวตัวบนรูบนนี้สำหรับใส่ถังนะครับ อีก2ตัวนี้รัดตัวแกน นะครับ
แบบว่า
วิธีการเอาออกก็ไม่ยากนะครับผม
กินได้เหล้าไปอยู่
อาจจะ เรียกว่าอาจจะ แซงซีอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน ไอ้นี่ มันอยู่ฝั่ง อะไรอ่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยว เอาแสงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แสงจะเยอะหน่อยนะครับผม
ก็ได้
ครับ อาจจะมองเห็นนะครับ <coughs> เอาตัวนี้ออกเป็นเบอร์8นะครับ เบอร์8อันนี้เบอร์13เก็บไว้นะครับ ช่างกบเอา มันเป็นสนิมนะครับเอา อันนี้ น้ำมัน น้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์นี่มาหยอดนี่ให้มันสนิมมันหลุดออก ผ้าเอากระดาษเช็ดผ้าเช็ดดีๆวิธีตอกออกก็ถ้ามีพอดีช่างกบซื้อนี่มามันใหญ่ เรียกว่าตัวดูด <coughs> ดูดลูกปืนนะครับมันจะลงพอดีกับรูถ้าตัวเล็ก4 นิ้วอันนี้มัน น่าจะ7 นิ้วอ่ะมันใหญ่มากเอา4 นิ้วมาหรือ3 นิ้วดูดออกได้นะครับแต่ช่างกบไม่มี ใช้ตัวนี้ตีเลยนะครับ จับแล้วก็ตีอย่างเงี้ยออกนะครับเดี๋ยวขอตีก่อน ออกแป๊บหนึ่งนะครับให้ดูนะครับ จับอย่างเงี้ยแล้วก็ตีเลย อย่าตีมือตัวเอง โอ้โห ค่อยๆ ค่อยนะครับ ออกแล้วนะครับ แต่ถ้าใช้ตัวดูดมันจะง่าย นะตัวดูดอันนี้มันใหญ่นะครับ7 นิ้ว ช่างกบซื้อมา จะดูดพวกลูกปืนใหญ่แต่ไอตัวเล็กมันจะสอดเข้าได้3 มุมพอดีนะ ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ หาซื้อมาใหม่มาใส่นะครับมันมีอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มี เราก็ต้องเลื่อย ตัด ตรงนี้ออกนะครับจะตีรูดลงไปแล้วก็เกียร์ออกนะครับถ้าไม่มีนะครับจะ ทำมาเทียบดูตัวใหม่ตัวเก่านะครับว่ามัน แสงมันเยอะ ว่ามัน ใส่ยังไงนะครับเราต้องดูใส่เบรกนะครับเวลาเบรกมันจะ มาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะดึงนะครับ เราก็ดูว่าไอ้ตัวเก่าตัวใหม่เราเทียบดูนะครับ มันใส่ฝั่งไหนนะครับ เราขันน็อตตัวนี้ออก ขันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็วางนะครับ วางตามรูมันจะมีรูน็อตอยู่แล้วนะครับ มีรูน็อตอยู่แล้วนะครับผม ออกยาก แล้วก็ใช้ ขันน็อตออกแป๊บหนึ่งครับ ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ <laughs> ง่าย ออกแล้วครับโอ้น็อตออกมาด้วย ไอ้ปลายไขควงออกมาด้วยออกแล้วครับ ขัน อันนี้อาจจะคลิปแบบละเอียดหน่อยนะครับผมได้เผื่อเพื่อนช่าง FC ก็ทำได้นะครับ FC ก็ทำได้ นะครับผม น็อตเวลาวางเราก็มาวางดูนะครับมันจะอยู่ยังไง ก็อย่างนี้นะครับวาง ครับรูตรงพอดีนะครับ รุ่นนี้จะรูตรงพอดีนะครับ จะมีรูตรงพอดีพอดีนะครับ นะครับ ตรงพอดีนะครับ โอเค ก็ใส่แป๊บนึงโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ใส่ให้มันเหมือนกันนะครับผม ใส่ให้มันเหมือนกัน ครับเรียบร้อยพอเสร็จแล้วเราก็ไอ้ตัวนี้มันฝืดนะครับตรงนี้มันฝืดนี่ มันไม่บีบมันจะดึงมันฝืดมากนะครับเราก็งัดขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ให้มันออกมาจากไอ้ตัวนี้ หยอดน้ำมันตรงนี้นะครับ น้ำมันอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะหยอดไอ้ตัวน้ำมันเบรกก็ได้ มันกัดนิดนึงนะครับ โอ้เยอะไป เยอะ นะครับ หยอดไปตรงนี้ ด้านข้างนะครับ หยอดไปเลยนะ ไม่ต้องให้มันเยิ้มมากนะครับ มันจะเข้าไปในตัวมอเตอร์ตัวขดลวดนะครับ อย่าให้มันเยิ้มมาก เข้าไปในขดลวดนะครับมันไม่ค่อยแห้งนะครับมันไม่แห้ง เริ่มแล้วนะครับ ลื่นแล้วนะครับ ลื่นแล้ว นะครับ น้ำมันเบรกจะลื่นดีนะครับไอตัวน้ำมันอะไรก็ได้นะครับพวก เขาเรียกว่าน้ำมันหยอดจักรน้ำมันจักรก็ได้ลื่นดีนะครับ ลื่นแล้วนะครับไม่ได้เป็นสนิมเยอะมันจะขัดนิดนึง พอลื่นแล้วเราก็ใส่ที่เดิมแล้วก็บีบลง แค่นี้ครับ โอ้แค่นี้ครับให้มันเบรกนะครับนี่ ตัวสายเบรกมันจะดึง ครับอย่างเงี้ย เวลามันเบรกก็จะดึงอย่างเงี้ย สปริงมันมีสปริงนะ ตัวสปริงจะล็อก ครับตัวสปริงมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับล็อกนะครับผม นะครับ มันจะดีดอีกเนี่ยนี่ก็อยู่ตรงนี้ จะดึงเบรกเนี่ยครับ ลื่นแล้วนะครับ เอานี้เอาไว้เดี๋ยวเอาไอ้บูทตัวพลาสติกตัวนี้เดี๋ยวมาใส่ตรงนี้แล้วก็สวม โอเคเดี๋ยวเขาใส่ครับโอเคครับนี่ บูทใหม่นะครับผมบูทพลาสติกสำหรับใส่แทนไอ้ตัวนี้แหละครับ ถ้าไม่อยากเอาตัวเก่าเราก็ตัดปลายนี้ออกดึงออกตัวใหม่มันตัวไม่กี่บาทนะ10 บาท20 บาทครับโอเค ใส่ฝั่งนี้ก่อน นะครับ
เจ้าสายบ่ว่าง ได้เจ้าสายบ่ว่าง
เอาเข้าไปนะครับ เคาะเข้าไป
เอาจะให้
เคาะไป ประมาณนี้
ไปหาอีหนู
ใส่เลยครับผม ประมาณนี้ครับ ตัวใหม่ใส่ไปเลย น่าจะรวมหน่อย ใส่พอดีกับเบรกนะครับเบรกมันอยู่ประมาณไหนก็ใส่ นี่ประมาณนี้ ครับ โอเคใส่น็อตนะครับผม น็อต2ตัวนี้ ใส่เลยโอเค แป๊บหนึ่งครับโอเคเรียบร้อยครับ ร้อย ครับผม ก็ใส่ มอเตอร์มันจะมี mark มันจะมีร่องของมันนะครับร่องสองฝั่งอ่ะเราใส่ไอ้ร่องอยู่กับน็อตอย่างนี้นะครับผมมันจะมีร่องของมัน และไอ้ตัวโอ้ยโทษที แล้วร่องของมันมันจะบีบตรงน็อตตรงนี้นี่ครับ น็อตมันจะไปบีบตรงร่องล็อกสองฝั่งจะมีร่องที่เขาทำมานะครับแกนมัน ใส่ให้ตรงนะครับใส่ให้ตรง โอเคครับเราไปใส่มอเตอร์ก่อน ข้างในเครื่องแล้วก็ไปใส่อันนี้ก่อนครับ ลืมบอกไอ้ตัว ซีลยางกันน้ำนะครับโอเค ตรงนี้นะครับ ปาด จะได้ดึงง่าย ปาดแล้วก็ ข้างล่างก็ นี่ครับ ดึงออกมาเลย ครับ จะเป็นกาวนะครับต้องเอาออก นี่ออกมาแล้วครับผม ออกมาเลยครับผมมันจะเป็นกาว นะครับกาว ที่จริงเราต้องบีบ กดบีบตัวนี้ บีบทีละจุดทีละจุดอยู่ข้างล่างตรงข้างล่างนะครับบีบ ให้กาวมัน หลุดออกจากไอ้พลาสติกแล้วค่อยดึงขึ้นมานะครับ พอดึงเสร็จระวังมือมันจะเกี่ยวตรงนี้นะโดนไปแล้วเมื่อกี้นี้ ตรงศอกนะครับลืมดู ดึงแรงเกินไปมันจะเกี่ยวตรงนี้มันบาดนะครับ มีวิธีอื่นก็ใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับช่างกบใช้ ชอบโหดๆจริงๆไอ้ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวเดิมเข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่าช่างกบ กาวหมดนะครับหาซื้อยากกาวเหลืองนะครับกาวดอก กาวตาหมานะครับ นี่ครับเราติดกาวแล้วก็ใส่ตัวเดิมถ้าใส่แบบนี้เข้าไป เราก็กดเลยนะครับ แล้วก็ทากาวตรงนี้ด้วยกดลงไปมันจะดังกลักเลยเข้าไปนี่มันกดง่ายนะครับ แต่ช่างกบจะใช้แบบ เกลียวนะครับ เพราะว่ากาวไม่มีต้องใช้กาวพวกนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้เครื่องอื่นนะครับเราก็ต้อง ลอกกาวพวกนี้ให้สะอาดนะครับแล้วค่อยทากาวใหม่จะใช้ตัวเดิมนะตัวเดิมก็ใส่ง่ายบีบเข้าไปแต่ถ้าไม่มีกาวมันจะหลุดนะครับมันจะหลุดตรงนี้ จะหลุดชอบหลุดเวลาถังโยกอ่ะใช่ไหมล่ะ เกลียวแบบเกลียวแบบนี้ นะครับหมุน ไม่ต้องทากาว กดเข้าไปแล้วก็หมุนข้างล่างนะครับใส่ข้างล่าง ใส่ข้างล่างตรงมอเตอร์นะครับอันนี้ใส่ข้างบนแล้วก็ใส่ข้างบน ไปดูกันนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทากาวนะครับผมวางอย่างนี้เลย ครับแล้วก็ไปหมุนข้างล่าง นะครับหมุนข้างล่างเอาเกลียวตัว เมียนะครับไปหมุนข้างล่าง นะช่างกบใส่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ก็ตรงเลยนะครับผม ข้างล่าง ให้ดูข้างล่าง มันเป็นเกลียวหมุน นะครับ หมุนเข้าไป
โอ้ยเนาะ
ครับผม แป๊บหนึ่งครับ
โอ้ยเนาะ
หมุนมาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้ แล้วก็ตอกนิดนึงนี่มันจะมีตัวตอกเข้าไป ให้มันฟิตแล้วก็เอาซิลิโคนแปะตรงนี้ไว้ไม่ให้มันเลื่อนนะครับ แปะตรงนี้เลยไม่ให้มันหลุดออกจากเกลียวนะครับ แต่มันก็แน่นดีนะใช้มือก็แน่นดีอยู่นะครับโอเค แป๊บหนึ่งดูตรงนี้แห้งไปแล้วนะครับแห้งแล้ว ก็ปาด ปาดอย่างนี้ครับ แป๊บนึง เข้าไอ้ตรงนั้นพอดี ปาดนี้ครับ เดี๋ยวมันจะแห้งมันยังไม่แห้งมากแต่มันก็ แห้งในประมาณ 90% แล้ว ปาดให้มัน ลงไอ้ตรง ซีลยางพอดีนะครับมันจะได้ไม่ติด โอเค ครับทาน้ำมันทาไอ้ตัว นี่หล่อลื่นด้วยนะครับผม มันลื่นนะครับมันเป็นจระบีตรงนี้นะครับให้ลื่น จระบี จะได้ลื่นนะครับ โอเคครับ เวลาใส่มันจะลื่นดีนะครับผมจะลื่นดี สวมเข้าไปไปสวมก่อนนะครับ เวลาสวมเราก็ดงรูดูตรงรูนี้ด้วยนะครับ จะให้ดู รูตรงนี้ มันจะมีรูฝั่งนี้ฝั่งเดียว แล้วให้มันตรง mark มันจะมี mark จะ mark แบบเป็นร่องสำหรับใส่น็อตนี่ล็อกน็อตนี่มันจะเป็นร่องนี้แล้วมันตรงรูตรงนี้ นะครับเราจะได้ใส่ร่องมันจะล็อกถ้าตรงฝั่งนี้มันจะไม่ล็อกใช่ไหมล่ะมันตรงนี้มันจะล็อกพอดีมันจะมีบากเป็นบากตรงรูตรงนี้เราก็ใส่น็อตได้มันจะได้ล็อกโอเคไปใส่ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลย ครับใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปแค่นั้นแหละครับ มันจะมีน็อต น็อตตรงขานี่นะครับ โอเคเขาใส่แป๊บหนึ่งเราจะเห็นกันนะ ตัวมอเตอร์นะครับผม นะครับ มันจะเขียนคำว่า red red แล้วก็ อะไร blue แล้วก็ white นะครับ ตัวที่มันมีสัญลักษณ์ capacitor เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ capacitor ครับตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ มันจะเป็นสีแดงนะครับสีแดงส่วนเส้นนี้เส้นข้างล่างอันนี้สัญลักษณ์ capacitor นะครับ ที่เป็นขีดตัวนี้ก็คือ capacitor ตัวนี้ capacitor นี่ตัวนี้ เรียก cap นะครับสัญลักษณ์ ตัวนี้ไว้ก็คือไฟเข้า อาจจะเป็น L หรือ N ก็ได้แล้วแต่แล้วเวลาเราเสียบปลั๊กส่วน blue นี่ก็เป็น L เหมือน N สายร่วมนะครับส่วน capacitor นี่สีแดงก็ต่อเข้า capacitor กับสีน้ำเงินนะครับในส่วนนี้ ต่อให้ดูนะครับ เรามาดูกันนะครับหัวกับหางนะครับแล้วก็เสียบดูก่อนเผื่อบางทีจากโรงงานมาทำมาสีผิดก็มีนะครับ เสียบแล้วเปิดปุ๊บ ทำงานแล้วครับผม โอเค หมุนแล้ว ใช้ได้ปุ๊บ จับดูมอเตอร์นะครับ ไม่ร้อนก็คือปกติแต่ถ้ามันร้อนผิดปกตินะครับ โอเค นะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นสายเบรกแล้วก็ต่อใส่นะครับ โอเคแล้วก็ตามสีเดิมๆมันก็แบบนี้แหละครับสีขาวไฟ สีน้ำเงินสายร่วม สายร่วมต่อเข้าร่วมกับ C ด้วยร่วมกับไฟด้วยส่วนสีนี้ก็เป็น C ต่อเข้า C อีกขั้วหนึ่งสีแดงตัวเดิมมันก็เหมือนกันนะครับสีเดียวกันนะครับ บางรุ่นมันมามันจะ ไม่เหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรแล้ว เราเอาถังเข้านะครับสวมถังเข้าไปก็จบแล้วครับผมโอเค จะสวมถังนะครับผม โอเคครับตอนใส่ถังนะครับเราต้องพยายามนะครับ จับลงไปให้มันตรงนะครับพยายาม ใช้เขาเรียกว่า ความรู้สึกนะครับ เสียบลงไปแล้วมันจะเป็นรูใช่ไหมล่ะ มันจะรู้สึกว่า อย่ากระแทกนะครับเดี๋ยว ซีลยางขาดค่อยๆค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนถังดูแล้วพอมันสวมมันจะลงไปเอง ดังครับเลยครับ อย่าไปกระแทกนะครับคือใช้ความรู้สึกอะ ว่าเหล็กมันตรงรูไหมค่อยๆสวมโอเคครับยังไม่ได้เอาใส่ไอ้ตัวปอก ตัว นี้นะครับ จะลองให้ดูนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่ง เสียบปลั๊กแล้ว นะครับหมุนละ สั่นละโอเคนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคงต้องจบคลิปนะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ FC ก็ทำได้นะครับแบบนี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมขอบคุณมากครับ